มีสาวที่ชลบุรีครับเดินทางไปที่จังหวัดน่านไปกางเต็นท์นอนครับไปเช่าเต็นท์บริเวณริมแม่น้ำเพื่อให้ได้วิวที่ดีที่สุดครับเวลาตื่นเช้ามาโอ้โหออกจากเต็นท์อากาศสดชื่นพระอาทิตย์ขึ้นโอ้โหนี่คือบรรยากาศที่หลายต่อหลายคนใฝ่ฝันไว้นะครับเขาบอกว่าเขาจองตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับจองเป็นคนแรกๆสามารถเลือกได้เลยครับว่าจะเอาเต็นท์ไหนดีมีทั้งหมด13เต็นท์ปรากฏว่าพอเลือกเต็นท์นี้ไปพอไปถึงที่เกิดเหตุแล้วเรียกว่าที่เกิดเหตุนะครับไปเจอเต็นท์ที่มีสภาพเชื้อราเต็มเต็นท์ไปหมดเลยครับจนกระทั่งนอนไม่ไหวจริงๆยอมขับรถตีรถกลับจากที่จังหวัดน่านถึงชลบุรีใช้เวลา6ชั่วโมงถึง8ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ
ดูสภาพก่อน แล้วดูข้างใน สภาพเนี้ย ใครจะนอนอ่ะ เนี่ย สภาพเนี้ย แล้วพูดมาได้มันเป็นอย่างนี้มันแก้ไม่ได้แล้วมันได้เหรอ
เนี่ยแหละครับแม่ตั้งอกตั้งใจจริงๆจะไปสัมผัสอากาศหนาวเย็น
อืม ค่ะ
ให้ใกล้ชิดกับธรรมชาติโดยการไปนอนในเต็นท์ครับ
อืม
และพอไปเจอสภาพเต็นท์ไอ้คราบที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แค่คราบสกปรกธรรมดานะครับ
ไม่น้อยนะ
แต่ว่ามันเป็นเชื้อราครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
นี่คือเต็นท์อยู่ภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งจังหวัดน่านนะครับเธอวางแผนอยากจะเที่ยวแบบ slow life เลย เป็นสายกางเต็นท์พักค้างคืนนี่แหละครับก็เลยไปหาใน Facebook เจอบอกว่าที่นี่เป็นเต็นท์กระโจมริมน้ำมีให้จองทั้งหมด13หลังครับจากการดูรีวิวเนี่ยเธอบอกว่าโอ้โหดูดีเลยนะฮะ
ค่ะ
และเธอเป็นกลุ่มแรกที่จองไปด้วยเลยมีสิทธิ์เลือกเต็นท์อย่างเต็มที่ตัดสินใจเลือกเต็นท์ริมน้ำครับเพราะว่าไม่อยากไปวุ่นวายกับใคร ขับรถขึ้นไปเนี่ยบนเขาประมาณสัก2ชั่วโมงนะครับไปถึงที่พักประมาณบ่าย 3 โมง จองเต็นท์นี่ไม่ถูกนะครับ
ค่ะ
ราคา 1,700 บาทครับนอนได้ 2-3 คนจองไป2หลัง พอไปถึงที่เต็นท์ที่เขาจองไว้ เนี่ยฮะก็บอกว่าเต็นท์มีขนาดดูไม่ใหญ่
อืม
ก็เต็นท์เล็กๆยังพอรับได้มีที่นอนให้เรียบร้อย
ค่ะ
แต่ที่ไม่ไหวจริงๆคือคราบเชื้อราเนี่ยนะครับที่มันโหเต็มไปหมดเลยหลังจากที่เราดูคลิปแล้วจะเห็นเลยนะครับว่า มันเต็มจริงๆ
เยอะมากค่ะ
เห็นอย่างชัดเจนก็บอกนอนไม่ลงเลยนะครับ แล้วก็มีการพูดคุยกับ ทางผู้ประกอบการแล้วครับก็บอกว่าขอเปลี่ยนที่นอนนะนอนไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
แต่พนักงานสาว2คน เขาพูดอย่างเงี้ยมันเลยควันออกหูนิดหน่อยนะครับบอกว่านอนได้ก็นอนนอนไม่ได้ก็เอาเงินคืนไป ทำให้มีปากมีเสียงกันเลยแหละครับ
สภาพแบบนี้คือมันนอนไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเยอะเกินจนแบบไม่สามารถหายใจเอามันเข้าไปได้ เราก็เลยเดินไปที่ตรงส่วนกลางเขาเพื่อที่จะไปบอกกับพนักงานเขาว่าเราขอเปลี่ยนเต็นท์คือแบบนี้มันนอนไม่ได้หรอกเราก็ขอเปลี่ยนเต็นท์เขาเขาก็บอกว่ามันไม่มีเต็นท์หรอกอะไรเงี้ยที่จะมาเปลี่ยนให้เรามากางให้เราใหม่นะที่เดิมของเราแล้วก็เขาบอกเขาว่าขายแบบนี้แหละคือขายสภาพแบบนี้ถ้าคุณรับไม่ได้คุณก็เอาเงินคืนไป
เนี่ยเขาขายแบบนี้แหละนอนไม่ได้ก็เอาเงินคืนไปก็ได้เพราะว่าหาเต็นท์อื่นไม่ได้แล้วทุกคนจองกันหมดแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
สภาพเต็นท์อื่นไม่รู้เป็นยังไงแต่เต็นท์ที่เธอเจอเป็นแบบนี้ฮะ
ค่ะ
ก็เลยเธอก็บอกว่าไม่ไหวแล้วแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาเริ่มจะค่ำๆแล้วนะครับแต่ว่าทั้งครอบครัวตัดสินใจเดินทางกลับเลยครับจะขับรถกลับชลบุรีออกจากน่านตอน 2 ทุ่มถึงชลบุรี 6 โมงเช้า
โอ้โฮ
ยอมไม่หลับไม่นอนแล้วครับขับรถกลับเลยนะครับแล้วก็ฝากถึงเจ้าของที่พักด้วยบอกว่าต้องไปดูแลความสะอาดให้เรียบร้อยและให้เอาใจใส่ลูกค้ามากกว่านี้นะครับ ล่าสุดทางเพจก็ออกมาโพสต์ชี้แจงแล้วก็ขอโทษกับกรณีที่เกิดขึ้นแล้วนะครับโดยระบุว่าเขาจะรีบแก้ไขเพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกโดยจะจัดเก็บกระโจมหรือว่าเต็นท์ที่เป็นเชื้อราออกทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปอบรมตักเตือนพนักงาน รวมถึงเพิ่มเติมหมายเลขโทรศัพท์เพื่อให้ติดต่อ เพิ่มช่องทางความสะดวกให้กับลูกค้าได้เกิดปัญหาอะไรพนักงานพูดจาไม่โอเคอย่างไรติดต่อหาเจ้าของได้นะครับอ้าวนี่ก็เป็นการแก้ไขปัญหาในภายหลังแหละครับแต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่รับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะครับมีอีกเหตุการณ์ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ชลบุรีไปเที่ยวน่าน
ค่ะ ค่ะ
ตีรถกลับชลบุรีคราวนี้พาไปเที่ยวที่ชลบุรีกันบ้างครับเกิดเหตุการณ์ครับโดยตำรวจสภ.แสนสุขเข้าไปตรวจสอบรีสอร์ทริมทะเลบางแสนถนนเลียบชายหาดตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ หลังจากที่นายทวีศักดิ์ทวีวันซึ่งเดินทางมากับครอบครัว5คนนะครับมีเด็กหญิงวัย6ขวบรวมอยู่ด้วยทั้งหมดมากับรถกระบะสีบรอนเงินขับเข้าไปสอบถามห้องพัก ภายในรีสอร์ทแห่งนี้แหละครับพอไปสอบถามปุ๊บ ได้ราคาห้องพักมาเมื่อทราบราคาแล้วปรากฏว่าโอ้โหมันเกินงบที่ตั้งไว้ก็เลยตัดสินใจจะขับรถออกมาครับเขาบอกว่ายังไม่ทันขับออกมาจากรีสอร์ทเลยนะครับอยู่ๆก็มีเสียงดังสนั่นขึ้นพอหันไปมองปรากฏอ้าวโดนรถเขาเลยเนี่ยกระจกรถแตกเลยครับ
อืม
ซึ่งอยู่ฝั่งด้านขวาเนี่ยแหละครับกระจกรถแตกเป็นรูกระสุน
ค่ะ
แปลกใจไหมฮะรูกระสุนมาจากไหนเขาบอกเคราะห์ดีครับที่คนในรถเนี่ยไม่มีใครได้รับอันตรายนะครับแต่ว่าพอไปตรวจสอบภายในรถพบเนี่ยนะครับกลายเป็นลูกเหล็กก้อนกลมๆลูกเล็กๆเนี่ยครับคล้ายๆจะเป็นกระสุนเนี่ยนะครับถูกยิงเข้ามานะครับบริเวณด้านซ้ายของประตูรถนะครับ ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุครับ
แล้วเขาว่าไง
ผมไปถามว่าห้องเท่าไหร่ครับเขาบอก1,500 พอบอก1,500พอดีผมก็เลยเดินมาขึ้นรถแล้วกลับรถออกกลับรถข้างในนั้นน่ะ
เขาบอก 1,500 แค่นั้น
ไม่ได้มีปากเสียงอะไร
ไม่
ไม่มีปากเสียงอะไรเลย
ค่ะ ก็ยังเดินยิ้มลงมากันอยู่เลย พอออกมาก็ปุ๊
พอเลี้ยวออกจากโรงแรมซ้ายปุ๊บพอจะรถจะตั้งลำตรงปุ๊บเสียงดังปุ๊บผมก็เบรกเฮ้ยอะไรวะผมก็นึกว่า
ตอนแรกหนูนึกว่าก้อนหิน
ก้อนหินหรือว่ากระจกเก่าหรือเปล่าพอมองไปอุ้ยไม่ใช่แล้วนี่
นี่แหละครับแปลกใจเลยนะครับตอนขึ้นไปสอบถามราคาไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีปากไม่มีเสียงกันด้วยนะครับสอบถามพอมันเกินงบก็เลยเดินลงมา
ค่ะ อืม ค่ะ
เห็นเขาบอกไหมครับว่าตอนเดินลงมายังยิ้มยิ้มกันอยู่เลยบอกอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปลี่ยนที่กันแล้วกัน ปรากฏว่าอยู่ๆเจอลูกกระสุนครับเป็นกระสุนก้อนเหล็กกลมๆเล็กๆแบบนี้แหละครับตำรวจเข้าไปตรวจสอบภายในรีสอร์ทบริเวณห้องพัก เข้าไปตรวจสอบห้องพักแต่ละห้องแต่ละห้องเข้าไปตรวจสอบห้องพักพนักงานด้วย ปรากฏว่าไปเจอหนังสติ๊กครับซึ่งคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ยิงลูกเหล็กเข้าใส่รถกระบะเนี่ยแหละครับก็เลยยึดอายัดไว้เป็นหลักฐานแล้วจากนั้นก็ให้ผู้เสียหายไปแจ้งความที่สภ.แสนสุขเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่ยิงลูกเหล็กใส่รถนะครับฐานที่ทำให้เสียทรัพย์นะครับ
ค่ะ
เสียทรัพย์ไม่พอเสียเวลาด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลคนใดนะครับที่ทำให้มาก่อเหตุแบบนี้ทั้งที่ก็ไม่ได้มีปากไม่มีเสียงไม่มีเรื่องกันนะครับ
ค่ะ
นะอยู่ๆจะมาทำอย่างนี้นี่ เพื่ออะไรเดี๋ยวต้องติดตามหน่อย
ค่ะ
นะฮะว่าทางพนักงานเขาว่ายังไงเนี่ยพอมีหลักฐานเป็นหนังสติ๊กอยู่ด้วยเนี่ยนะ เขาจะชี้แจงยังไงนะ